คันนี้ปรับราคาลงมาอีกแล้วค่ะพี่ๆค่ะกับ Toyota Revo 2.4e รถปี 16 ค่ะพี่ๆจาก 479,000 วันนี้เอาไปเลยค่ะพี่ๆค่ะ 429,000 ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 8,100 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ได้สีแดงสวยๆ งามๆ แบบนี้ 4 ประตูยกสูงเกียร์แมนนวลนะคะ ภายในบอกเลยว่าโคตรสวยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้รายละเอียดต่างๆนะคะ บอกเลยว่าคลิปเต็มลูกหมูถ่ายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะลูกหมูพามาอัปเดตนะคะ รถที่ปรับราคาลงมานะคะ คันนี้นะได้เป็นสีแดงยกสูง 4 ประตูเกียร์แมนนวลค่ะพี่ๆสำหรับใครนะคะที่ถนัดขับเกียร์กระปุกหรือเกียร์แมนนวลนะคะ มาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ ราคาปรับลงมา 50,000 เลยนะกับ Toyota Revo 2.4e รถปี 2016 คันนี้เลขไมล์เพียง 99,000 โลค่ะพี่ๆ ราคาเดิม 479,000 วันนี้ปรับลงมาแล้ว 50,000 เหลือ 429,000 ค่ะพี่ๆ สนใจคันนี้นะคะ บอกเลยรีบจับรีบจองนะคะ รถสภาพสวยๆ กริบๆ แบบนี้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องตัดต่อกอไม้แน่นอนนะคะ บริษัทเปิดมานานมากกว่า 24 ปีแล้วค่ะพี่มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คัน เชื่อถือได้แน่นอนว่าได้รถเกรด A ได้รถคุณภาพดีไปใช้งานแน่นอนมีวารันตีนะคะ รับประกันให้นะคะพี่ๆ ถ้าเจอรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อกอไม้เอามาคืนได้เลยรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ บริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ถ้าสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากมาทดลองขับ หรืออยากมาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 นะคะ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อยากรู้พิกัดนะคะ add ไลน์มาเดี๋ยวส่งพิกัดบริษัทให้นะคะ เข้ามาถึงหน้าร้านแล้วรบกวนโทรแจ้งลูกหมูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูแลให้อย่างดีเลย แต่สำหรับใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถ ไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์นะคะทางลูกหมูนะคะ มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะคะ บอกเลยว่าดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลยรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่ตัวรถกันเลยดีกว่านะคะคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo 2.4e รถปี 2016 ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 99,000 โลกับราคา 429,000 ลดลงมาแล้ว 50,000 บาทเลยนะฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่ผ่อนเพียง 8,100 บาทนะคะ พนักงานประจำนะคะ รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมมีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ อายุงาน 1 ปีขึ้นไปนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ3กลุ่มอาชีพนี้ออกคนเดียวซื้อคนเดียวรายได้ 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะนะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แต่สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะ หรือจะเป็นกิจการตัวเองรับเหมาต่างๆ อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ ขอมีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะพี่ๆ เอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโร ถ้ามีเครดิตสามารถนะคะได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย 4 ปีเริ่มต้นที่ 2.39 เท่านั้นเองนะพี่ๆนะ ถ้าสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยค่ะอ่ะ ไปเข้าสู่ตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Revo ปี 16 เนาะ จะมีโครเมียมคาดให้ 2 เส้นแบบนี้นะคะ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะ มีไฟตัดหมอกคู่ล่างให้ ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำตัดกับตัวรถได้สวยงามเลย สีแดงค่ะพี่สวยมากๆนะ สีจริงคือสวยมากๆเลยในกล้องเนี่ยสีอาจจะเพี้ยนไปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะคันนี้เนี่ยได้แม็กขอบ 17 นะคะ ได้แม็กขอบ 17 ยางปีอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวลูกหมูเช็คให้อีกทีหนึ่งถ้ายางเสื่อมสภาพเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะคันนี้นะคะเบ้าโช้คเดิมโรงงานนะคะ ดูได้เลย เบ้าโช้คเดิมโรงงานทั้งหมดมี mark สีโรงงานหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับแต่อย่างใดเลยนะคะ มีราวบันไดให้ด้วย โลโก้ต่างๆ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ไฟท้ายไฟข้างมีให้แล้วเรียบร้อยนะคันนี้บอกเลยว่าภายในเนี่ยสวยนะคะ ภายในสวยมากเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 8,100 บาท ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ บอกก่อนว่ามาช้าอดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้อ่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะปลดล็อก นิดหนึ่งอ่ะมาดูภายในกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะ แต่งสไตล์ VIP เลย พี่ๆขาได้เบาะหนังแบบนี้มาเลยนะคะหนาๆนุ่มๆไม่มีร่องรอยตำหนิแต่อย่างใดเลยนะคะโครงสร้างตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับแบบนี้เลยค่ะพี่ การันตีให้เลยว่ารถของเราโครงสร้างเดิมด้านบนนี่คือพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะได้เป็นกุญแจแบบไขนะคะ ตรงจอนี้นะคะไม่ใช่จอ Android แต่ว่าสามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะคะ มีเครื่องทรงเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ manual 6 เกียร์นะคะ มี Eco Mode Power Mode ให้นะคะ เลือกได้เลยว่าชอบประหยัดน้ำมันไหมนะคะ ถ้าชอบความประหยัดน้ำมันสามารถใช้ Eco Mode ได้เลย นะคะอ่ะไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ได้เป็น 4 ประตูนะ ภายในด้านหลังเนี่ยก็เบาะสวยมากๆนะ เบาะยังหนาๆตึงๆแบบนี้อยู่เลยค่ะพี่นี่แหละค่ะ ข้อดีของรถที่เพชรยนต์นะคะ เรารับรถเข้ามาเราเก็บงานเก็บสีให้ก่อนนะ เก็บสปาเบาะภายในฆ่าเชื้อนะคะ ทำให้รถของเราเนี่ยนะคะ สวยงามเหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ ต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นนะ แจ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะอ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตรงคัสซีจะมีเลขตัวถังอยู่ สามารถเช็คได้เลยว่าตรงกับหน้าเล่มแน่นอนนะคะ คันนี้มีแม็ก liner ให้ด้วยสติกเกอร์นะคะ ตัว Prerunner มีให้ครบๆเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัว E นะ ไฟท้ายเดิมโรงงานไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกค่ะพี่ คันนี้นะคะ มีกล้อง หลังให้แล้วเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ใช่กล้องถอย แต่ถ้าพี่ๆอยากได้กล้องถอยอยากได้กล้องหน้าเพิ่มเติมทักหาลูกหมูได้เลยเดี๋ยวลูกหมูแถมฟรีให้เซ็นเซอร์มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะแม็กไลเนอร์ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะคัสซีแหนบสองข้างทุกอย่างยังอยู่ครบยางอะไหล่มีให้ครบคันเลยสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Revo 2.4e รถปี 2016 ไมล์ 99,000 โล กับราคา 429,000 ฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 8,100 บาทเท่านั้น ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 093 069 8581 นะคะเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าห้องเครื่องกันต่อได้เลยค่ะ โอเคค่ะพี่ๆเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยอย่างแรกให้ดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมค่ะพี่ไม่มีร่องรอยเลยนะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ คานเดิมนะคะสปอตเม็ดอาร์ตทุกอย่างหัวนงหัวน็อตต้องไม่มีร่องรอยการขยับรอยขันรอยไขแบบนี้เลยนะคะแผ่นเพจมีให้ครบไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับเลยนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าสวยครบคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนแล้วราคาโคตรดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 8,100 บาทเท่านั้นนะคะกับตัว Toyota Revo 2.4e รถปี 2016 ไมล์ 99,000 โลค่ะพี่ ท้ายคลิปมีโปรโมชั่นมาให้นะคะ ลูกหมูมีประกันฉุกเฉินแถมให้ฟรีนะคะ1ปี มูลค่า 8,999 บาท นะ ติดกล้องหน้าหลังให้ด้วย ความคุ้มค่านะคะ ไม่ได้มีแค่นี้ ถ้าพี่ๆสนใจอยากได้โปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติม สามารถทักไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0930698581 นะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตคลิปให้ดูได้รับชมกันทุกวันเลยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ